สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับ KruRay สิริพรสกุลมานะคะ เราจะมาเรียนเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตกัน ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนกันเลยค่ะ ความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศนะคะ ซึ่งจะมีด้วยกันหลากหลายลักษณะเลยเนาะ แต่ว่าในความสัมพันธ์นี้เขาก็จะมีการเขียนสัญลักษณ์แทนด้วยนะคะ ถ้าเป็นเครื่องหมายบวกนะคะ ก็จะแทนว่าสิ่งมีชีวิตนั้นนะคะ ได้รับผลประโยชน์ แต่เมื่อใดที่แทนเครื่องหมายลบ แสดงว่าสิ่งมีชีวิตนั้นเนี่ยเสียประโยชน์ ถ้ากลายเป็นเลขศูนย์นะคะ แสดงว่าสิ่งมีชีวิตนั้นไม่ได้รับหรือไม่ได้เสียผลประโยชน์แต่อย่างใดนะคะ เป็นภาวะที่เป็นกลางนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศเนี่ย ที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ เราจะมีด้วยกันทั้งหมด 7 ลักษณะด้วยกัน 1 นะคะ เป็นภาวะพึ่งพากัน 2 ภาวะการได้ประโยชน์ร่วมกัน 3 ภาวะอิงอาศัย 4 ภาวะการล่าเหยื่อ 5 ภาวะปรสิต 6 ภาวะแข่งแย่ง และสุดท้ายนะคะ เป็นภาวะ เป็นกลางนั่นเอง ซึ่งเราจะเรียนกันในคลิปวิดีโอนี้ก็คือ 2 ภาวะแรกนะคะ เป็นภาวะพึ่งพากันและภาวะการได้ประโยชน์ร่วมกันนั่นเองค่ะ ภาวะแรกที่เราจะเรียนนะคะก็คือภาวะพึ่งพากัน ภาวะพึ่งพากันเนี่ยสัญลักษณ์ก็คือเครื่องหมายบวกกับบวกนะคะ แสดงว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยได้ประโยชน์ร่วมกันนะคะ สิ่งมีชีวิตทั้งสองฝ่ายนะคะต้องอยู่ด้วยกันนะคะ จะแยกออกจากกันไม่ได้นะคะ นี่คือลักษณะที่เป็นลักษณะเด่นๆของเขาเลย คือเขาจะอยู่ร่วมกัน ได้ประโยชน์ร่วมกัน และ ไม่สามารถแยกออกจากกันได้ ตัวอย่างที่ครูนำมาก็คือโปรโตซัวในลำไส้ปวก รากับสาหร่ายหรือว่าไลเคนนะคะ โปรโตซัวในลำไส้ปวกเนี่ยได้รับผลประโยชน์ยังไงเนาะ ก็คือโปรโตซัวเนี่ยจะได้ที่อยู่อาศัย และก็อาหารจากปวกนั่นเอง ส่วนปวกได้ประโยชน์ก็คือโปรโตซัวที่เขาอยู่ในลำไส้เนี่ยเขาจะไปย่อยไม้นะคะ ที่ปวกรับประทานเข้าไปนั่นเอง หรือกินเข้าไปเนาะ อันนี้ก็คือได้ประโยชน์ร่วมกัน ส่วนรากับสาหร่ายหรือว่าไลเคนเนี่ยก็คือราจะได้อาหารจากสาหร่ายที่เป็นสีเขียวเนี่ย เพราะว่าสาหร่ายเขาสามารถสร้างอาหารเองได้นะคะ ส่วนสาหร่ายได้อะไร ได้รับความชื้นจากรานั่นเองค่ะ นี่คือความสัมพันธ์แบบพึ่งพากัน เน้นย้ำไม่สามารถแยกออกจากกันได้นะคะ ค่ะครูยกตัวอย่างเพิ่มให้นะคะ แบคทีเรียไรโซเบียมในปมรากถั่วนะคะ กับต่อไซกับลูกไซ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นภาวะพึ่งพาเช่นกันนะคะ แบคทีเรียเนี่ยจะได้อาหารและได้ที่อยู่อาศัยจากถั่วนะคะ ถั่วนั่นเอง ส่วน พืชตระกูลถั่วเนี่ยจะได้รับอาหารจากการตรึงไนโตรเจนนะคะ จากอากาศของแบคทีเรียนะคะ ต่อไปต่อไซกับลูกไซต่อไซเนี่ยเป็นแมลงชนิดหนึ่งนะคะ ที่เขาจะอาศัยอยู่ในลูกไซตลอดชีวิตเลย แสดงว่าเขาได้ที่อยู่อาศัย ส่วนไซเนี่ย จะ สืบพันธุ์ต่อไปเนี่ย ได้โดยการอาศัยต่อไซทำหน้าที่ผสมเกสรค่ะ นี่ก็คือภาวะพึ่งพากันนะคะ ภาวะที่2ที่เราจะเรียนนะคะก็คือภาวะการได้ประโยชน์ร่วมกัน สัญลักษณ์ของเขาก็คือเครื่องหมายบวกกับบวกนะคะ ความสัมพันธ์แบบภาวะการได้ประโยชน์ร่วมกันเนี่ยก็คือสิ่งมีชีวิตนะคะ ต่างฝ่ายต่างได้ประโยชน์ด้วยกันทั้งสองฝ่าย แต่ไม่จำเป็นต้องอยู่ด้วยกันตลอดเวลานะคะ ตัวอย่างที่นำมามดดำกับเพี้ยอ่อนและก็นกกับจระเข้มดดำนะคะได้ประโยชน์จาก การที่ดูดน้ำเลี้ยงนะคะ จากเพี้ยอ่อนนั่นเอง แล้วเขาก็จะคาบเพี้ยอ่อนเนี่ยไปวางไว้ในส่วนต่างๆของต้นไม้ จากนั้นเพี้ยอ่อนเนี่ยก็จะได้แหล่งที่อยู่อาศัยใหม่นะคะ ส่วนนก กับจระเข้ก็คือนกจะกินเศษอาหารนะคะที่ติดอยู่ตามฟันของจระเข้นะคะจระเข้เองเนี่ยก็จะ ฟันสะอาดนั่นเองเหมือนการทำความสะอาดนะคะ ต่างฝ่ายต่างได้ประโยชน์นะคะ ต่อไป นกเอี้ยงบนหลังควายกับแรดกับนก ออกเทลนะคะ ซึ่งทั้งสองอย่างเนี่ยลักษณะคล้ายกันเลยนะคะ นกเอี้ยงได้ประโยชน์ยังไงก็คือ นกเอี้ยงจะได้แหล่งอาหารค่ะ กินอาหารเนี่ยกินพวกแมลงที่อยู่บนตัวควายนะคะ ส่วนควายเนี่ยก็จะ ได้ประโยชน์ก็คือ เขาจะไม่ถูกแมลงรบกวน ลักษณะเหมือนกันเลยนะคะ ทั้งสองแบบนี้นกเอี้ยงบนหลังควายกับแรดกับนกออกเทลเหมือนกันเลยค่ะ ต่อไป ดอกไม้ทะเลกับปูเสฉวน ดอกไม้ทะเลกับปูเสฉวนเนี่ยได้ประโยชน์อย่างไร ปูเสฉวนเขาจะกินอาหารใช่ไหมคะ กินอาหารหาอาหารมากิน แล้วก็จะเหลือเป็นพวกเศษอาหารต่างๆเนี่ย ดอกไม้ทะเลก็จะได้ประโยชน์ตรงนั้น ส่วน ปูเสฉวนได้ประโยชน์ก็คือ การที่ดอกไม้ทะเลเนี่ยเหมือนเป็นการพรางตัวจากศัตรูต่างๆ อย่างเงี้ยค่ะ ต่อไปดอกไม้ทะเลกับปลาการ์ตูน ปลาการ์ตูนจะเป็นตัวล่อเหยื่อ แล้วก็เข้ามาอาศัย อยู่ในดอกไม้ทะเล ดอกไม้ทะเลก็จะได้อาหารนะคะ จากที่ปลาการ์ตูนเนี่ยล่อเหยื่อมา ส่วนปลาการ์ตูนเนี่ยจะได้ทั้งที่อยู่อาศัยแล้วก็เศษอาหาร ที่ดอกไม้ทะเลเนี่ยกินไม่หมดนะคะ ซึ่งเป็นความสัมพันธ์แบบได้ประโยชน์ร่วมกันค่ะ ในวันนี้นะคะของเราก็จะจบที่ ความสัมพันธ์ แบบได้ประโยชน์ร่วมกันนะคะ วันนี้เรียน2ความสัมพันธ์ก็คือความสัมพันธ์แบบพึ่งพากัน และความสัมพันธ์แบบได้ประโยชน์ร่วมกัน อีก5ความสัมพันธ์นะคะ เดี๋ยวไปเจอในคลิปถัดไปค่ะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ